น่าจะมีเพื่อนๆหลายๆคนเลยนะคะ ประสบปัญหาการลอกลายฟอยล์พื้นทึบเวลาลอกแล้วขอบข้างมันจะไม่ติดหรือว่าไม่หลุดออกมาทั้งหมดนะคะ มาวันนี้มาทำไปพร้อมกันแบบช้าๆเลยนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ ฟอยล์สีอะไรให้ใช้สีพื้นสีเจลเป็นสีนั้นนะคะ หรือถ้าไม่มีสีที่เป๊ะจริงๆให้เป็นสีที่ใกล้เคียงที่สุดนะคะเต็มหน้าเล็บแล้วลงสีพื้น2รอบเหมือนเดิมค่ะเล็บมีลูกค้าจริงก็ทำเหมือนกันนะคะทำสีพื้นปกติเลย เวลาทาสีพื้นให้ทาบางๆนะคะ เน้น2รอบค่ะฟอยล์มี 2 ด้านดูออกใช่ไหมคะว่าด้านไหนเป็นลายด้านบน ใช้กรรไกรตัดก็ได้นะคะ แต่นั้นชอบลอกจากแผ่นยาวค่ะ เวลามีเศษที่เหลือจะได้เก็บไว้ใช้งานครั้งหน้าได้นะคะลายฟอยล์มาใหม่ในคลิปจะเป็นลายยีนมีอยู่ตะกร้าหน้าช่องนะคะ ส่วนกาวลอกฟอยล์นะคะแนนใช้ตัวที่เป็น top choice ของร้านเลยค่ะ จะเป็นกาวขวดเขียวตัวดังตัวเดิมค่ะ ตัวนี้พื้นทึบพื้นใสเอาอยู่นะคะทากาวให้ตักประมาณนึงนะคะ ไม่หนาเกินไปหรือบางจนเกินไป แล้วก็ทาให้ทั่วให้เต็มถึงขอบเล็บนะคะแนนนั้นเอาเข้าอบ 60 วินะคะ แล้วก็นำลงมาแปะลายฟอยล์ลงไปค่ะไอ้ฟอยล์ตรงไหนก็คือแปะตรงนั้นลงไปเลยนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วรีดกรีดให้ทั่วค่ะ ออกแรงกดกันนิดนึงนะคะ ส่วนระหว่างขอบเล็บถ้าทำเล็บปลอมเราก็ใช้เล็บกรีดได้เลยค่ะ แต่ถ้าทำเล็บมือคนจริงนะคะ ให้ใช้หัวแปรงซิลิโคนในการช่วยกรีดนะคะ ไปให้ถึงขอบเล็บนะคะ เน้นๆเลยค่ะ เราจะรู้ได้ไงว่าฟอยล์เริ่มติดแล้วนะคะ เดี๋ยวฟอยล์เขาจะหลุดล่อนออกมาเองนะคะ ดูดีๆค่ะ ก็เริ่มหลุดออกมาแล้วนะคะ ส่วนตรงไหนที่ยังติดอยู่ไม่หลุดนะคะ ไม่แน่ใจก็คือกรีดซ้ำลงไปอีกค่ะใจแล้วว่ารีดฟอยล์ทั่วแล้วก็ค่อยๆดึงออกค่ะ นี่ต้องบอกว่าค่อยๆดึงออกนะ อย่าดึงปื้ดทีเดียวนะคะค่ะในคลิปก็คือติดถึงขอบเล็บเลยค่ะ ลอกง่ายลอกได้เต็มแผ่นแบบที่แนนบอกไหมคะอย่าลืม top จบงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็น top matte หรือ top เงานะคะ งานก็คุมให้ทั่วถึงปลายเล็บนะที่ลอกเมื่อกี้ก็จะมีรอยที่เป็นเศษติดอยู่นะคะว่าไม่เป็นไรเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูผลงานกันว่าเรียบเนียนไปกับเล็บจริงหรือเปล่า หลังจากที่ top เสร็จแล้วเราก็เอามาดูงานนะคะ ฟอยล์เขาก็จะเรียบกลืนไปกับสีพื้นที่เราลงไปเลยนะคะมือใหม่เอาเทคนิคนี้ไปใช้ทำได้เลยนะฝากกดหัวใจฝากกดติดตามด้วยนะ